คุยเรื่องคำว่า press ค่ะทุกคน press นะคะ ถามว่า press เนี่ยคำเด่นๆของมันน่ะในตระกูลก็คือจะมีคำว่า express เนาะซึ่งเอาอย่างนี้เลยเราคุยกันที่คำว่า express ก่อนเนาะ express เนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะแปลว่า แปลว่าอะไร พอแปล
ด่วน
แปลว่าด่วน แต่มันต้องระวังอ่ะ คือมันไม่ได้แปลว่าด่วนอย่างเดียวอย่าง
อ่า
express mail อย่างเงี้ยก็คือจดหมายด่วนใช่ป่ะ
ชัดเจนชัดเจน
มันน่ะสามารถแปลว่าอะไรได้ด้วย
ชัดเจน
กรณีเป็น verb express an idea แปลว่าอะไร
ความคิดชัดเจน
โอ้ ไม่ใช่ สมมุติว่าเราบอกว่า I want to express my idea ฉันต้องการที่จะจุดๆๆความคิดของฉัน เราก็ต้องนั่งเติม เฮ้ยจุดๆๆมันคืออะไรอ่ะ อ่ะ หนูลองเติมคำในช่องว่างสิ I want to express my idea ฉันต้องการที่จะจุดๆๆความคิดของฉัน ไอ้จุดๆๆเราจะแทนด้วยคำว่าอะไร
ฉันต้องการ
ที่จะเติมคำในช่องว่างค่ะ express เนี่ยมันมีได้หลายความหมาย ความหมายที่หนึ่งคือด่วน และความหมายที่สองคือคำว่า
ชัดเจน
อันนี้มันเป็นกริยาไง มันก็จะแปลประมาณว่า display แปลว่าอะไร
Display แสดงออก
ใช่ เนี่ย คือมันจะแปลเป็นความหมายว่า แสดงออก express นะในความหมายที่นิยมใช้คือจะเป็นลักษณะของคำว่า show อะค่ะลูก exhibit เคยเห็นไหมคะ exhibit เห็นคำนี้นึกถึงคำว่าอะไร
Exhibition
นึกถึงเมืองทองธานีไหมเมืองทองธานีมีสิ่งที่เรียกว่า exhibition แปลว่าอะไรคะ
Exhibition ก็คือ
exhibition คืออะไรคะ
หอประชุมหอประชุม
เมืองทองธานีมีอะไรมีงานอะไร exhibition
การแสดงสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาเรียกว่านี้อะไรนี้อะไรนี้
นิทรรศการ
เออ จบนะคะ exhibition ก็คือเอ่อนิทรรศการนั่นเอง สรุปว่าคำว่า express เนี่ยแปลว่าแสดงได้ด้วยนะคะ ด่วนกับแสดงนะคะ press นะลูกนะคะ โดยรากศัพท์นะคะ มันจะแปลว่า คือเห็นคำว่า press แปลว่าอะไร press press press
ยกตัวเองขึ้นได้นิดหน่อยแบบยกเอาเอาใช้
ใจเย็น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 บ้านใครปิดไมค์ก่อนบ้านใครปิดไมค์ก่อนอ่ะ press แปลว่าอะไรจ๊ะอ่ะนิชรีเพิ่งเข้ามาอ่ะ
Exhibition
press แปลว่า ลืมปิดไมค์ค่ะ พี่เคยเจอเหมือนกันค่ะ สอนสอนไปแล้วนักเรียนลืมปิดไมค์ค่ะ นั่งสั่งหมูปิ้งกันค่ะ <laughs> อ่ะเตะคะ press แปลว่าอะไรเวลาเราจะเล่นเกม สมมุติเราไปนึกสภาพแต่ก่อนที่ยังไปห้างแล้วไปไปไปเล่นเกมแบบไปเล่นเกมตู้ เราต้องมีการ press the button อ่า before you start the game ทำอะไรคะ Press คือไปทำอะไรคะอ่ะใครได้บ้างช่วยตอบหน่อยเร็วสุภวิทย์มงคลสุขท่าทางหนูจะเป็น
ต้องไปจ่ายเงินครับพี่จ่ายค่าตั๋วดิ
จ่ายตังอะไรคะลูกหนูต้อง press the button ค่ะ คือหนูต้องทำอะไรคะเวลาเล่นเกม
กดครับ
หยอดเหรียญหยอดเหรียญ
ตู้อะค่ะกดค่ะ เข้าใจไหมคะ กดค่ะ เออ เป็นรากศัพท์ค่ะ press แปลว่ากดค่ะคำว่า press คำเดียวนะคะ กรณีเป็นคำนามเนี่ย หนูจะต้องนึกถึงคำนี้เลยออกข้อสอบบ่อยมากใน part ที่เป็น part reading ก็คือเขาจะพูดถึงสื่อสารมวลชนประเภทอะไร ประเภทแบบที่มันต้องมีการกดแป้นพิมพ์คืออะไรคะ กดแป้นพิมพ์คืออะไรคะ
อะไรล่ะ จะรู้ไหมล่ะครับพี่
กดแป้นพิมพ์อะแป้นพิมพ์อะเป็นสื่ออะไรอะเป็นทีวีหรือเปล่า
สื่ออิเล็กทรอนิกส์
กดแป้นพิมพ์เนี่ยนะ กดแป้นพิมพ์เนี่ยนะ คืออะไร กดแป้นพิมพ์ เป็นทีวีได้ไหมเป็นวิทยุได้ไหม ส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงเรื่องของการเป็นแป้นพิมพ์ก็จะต้องเป็นหนัง
สื่อ
สื่ออะไร
พิมพ์
เออ press เนี่ยพูดถึงสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องของหนังสือพิมพ์ค่ะ โอเคไหมคะ เป็นรากศัพท์ของการกด
อ๋อ
แล้วหนูก็ลองหลับตาคิดดูอ๋อมันคือการกดแป้นพิมพ์ลงไปอ๋อหนังสือพิมพ์ต้องต้องต้องมานะคะ คือน้องๆเนี่ยจะเห็นคำว่า press ปุ๊บแล้วเราก็แบบเอ้ยกดกด พอข้อสอบออกข้อสอบออกเป็นเรื่องของหนังสือพิมพ์ค่ะทุกคนค่ะ พี่เลยต้องฝากไว้ด้วยนะคะอ่าว่าคำหนึ่งคำเนี่ยมีหลายความหมายนะคะ แล้วพี่จะสอนใน sense ที่ข้อสอบชอบออกเนาะอ่ามี press มี express แล้วก็มีคำว่าอะไร impress ค่ะแปลว่าอะไรคะ impress ค่ะ ได้ไหมมีอะไรอีกลงท้ายด้วย press ห้ามตอบว่า Q press ไม่ได้
Depress ครับพี่
อะไรนะ
Depress
depress ดีมาก เออ มี depress ด้วย นะคะ อ่ะ ขอ ขอคำว่า impress ก่อน แล้วก็ค่อย
การละแต่เอาตัวนี้มาแบกแรง
press อ่ะเอาโนเบล โนเบล อะไรลูก depress อ่ะ ขอคำนี้ depress ดีไม่ดี
ไม่ดี
โอ้กดแบบไม่ดีอ่ะ มันคือกดอะไร มันคือเป็นยังไง
กดดัน
มันคือแบบเป็นโรคแบบว่ามันกดแล้วมันไม่ดีอ่ะ
ซึมเศร้า
มันคือ เออ เป็นภาวะซึมเศร้า เข้าใจป่ะ I'm depressed นะคะนะได้ไหมคะ รู้สึกหดหู่ค่ะ depressed ค่ะ กดแล้วไม่ดีค่ะ โอเคนะคะ นะคะ รู้สึกหดหู่ค่ะ รู้สึก depressed ค่ะ นะ และถ้าเป็น impress นะคะแปลว่า Impress เนาะเห็นคำว่า press คือกด im มีสองความหมายคือไม่กับในถูกปะเราเลือกซิว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันคือแบบเหมือนกดเข้าไปข้างในอ่ะมันคือความประทับ
ใจ
ทำให้ประทับใจอ่า I am impressed เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะฉันรู้สึกประทับใจนะคะขออีกหนึ่งตัวเบาๆคือคำว่า oppress นะคะเนี่ย press เมื่อไหร่จำไว้เลยความหมายเกี่ยวกับเรื่องของการกดค่ะนะคะกดนะคะ oppress นะคะเนี่ยพวกเนี้ยพอกดปุ๊บแล้ว oppress เนี่ยมันมีลักษณะของคำว่า op op มาจากอะไรลูก op อะไรคะ op อะไรดีคะพอเจอ op อย่างนี้นึกถึงคำศัพท์ง่ายๆหนึ่งคำคือ op op อะไรทุกคนอย่าเพิ่งเงียบขนมมา op อะไรเห็น op แล้วนึกถึง op อะไรคะอ่ะเงียบไปแน่นอนไม่ใช่ออฟปองศักดิ์แน่นอนออฟอะไรคะอ่ะน้องอัดมีตอบเข้ามานะตอบตอบเข้ามาอันนี้ตอบคำถาม
กดขี่ครับพี่
อะไรนะ
Oppress แปลว่ากดขี่ครับพี่
เออแต่ว่าพี่จะสอนให้จำไงว่าเฮ้ย op เนี่ยมันมาจาก op อะไรเอ่ย oppo
Opposite
Opposite
เออ
Opposite Opposite
นะคะไม่ใช่ opposite นะคะต้องคือ opposite แน่นอน opposite นะคะแปลว่าตรงกันข้ามอันนี้กดแล้วยังอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอีกอ่ะมันก็เลยแปลว่าอะไร
กดขี่ครับ
เออมันก็เลยแปลว่ากดขี่ข่มเหงเข้าใจไหมเนี่ยบางครั้งข้อสอบชอบออกเรื่องความแบบไม่เท่าเทียมกันเรื่องสิทธิเสรีภาพ
Opposite
social oppression คือการกดขี่ค่ะประมาณนี้ค่ะที่พี่จะให้ดูเรื่องรากศัพท์นะว่า press เนี่ยจากคำว่ากดเนาะนะคะตัวนี้ press สามารถที่จะแปลว่าสื่อมวลชนประเภทหนังสือพิมพ์ได้และพอหลังจากนั้นเนี่ยมันยังมีการเอามาประกอบเนาะกับเนี่ย express นะคะแปลว่าด่วนแปลว่าแสดงเนาะ impress ก็คือทำให้ประทับใจอ่านะคะ depress เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรหดหู่ใช่ไหม oppress ก็คือ opposite มาบวก press ก็คือการกดขี่ข่มเหงอ่ะประมาณนี้ไปกดไลค์กด love ให้พี่หน่อยเร็วในการไลฟ์เปลี่ยนสถานะเป็น public ยังเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยอ่ะพี่กระเตนไปกดไลค์กด love ให้พี่นิดนึงมาอืมนะคะ
สองอย่างเลย
แล้วเดี๋ยวพี่
teacher
อะไรนะคะ
สองอย่างเลย teacher
กดไลค์แล้วเหรอกด love ด้วยเหรอ
ก็น่าจะกด
กดอะไรคะกดดัน เออไหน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 พูดกดมาแล้วเนี่ยกดดันด้วยอ่ะขอนิดนึงกดดันภาษาอังกฤษว่าอะไรค่า P ในวิชาวิทยาศาสตร์อันนี้ต้องได้แล้วไม่รู้จะพูดยังไงละอันนี้เธอต้องได้แล้วแอคอิงออมต้องได้แล้วกดดันอ่ะเศรษฐพงศ์ต้องได้แล้วมาคือคำว่าอะไรอ่ะกดดันน่ะ
ความกดดันเหรอครับ
เออกดดันอะค่า P อะค่า P อะในวิชาวิทยาศาสตร์อะอ่ะนิชรีมาละอันนี้ต้องได้แล้วเนี่ยต้องช่วยพี่ตอบแล้วเนส ช่วยนิดนึงค่ะ
กดดันก็คือ force
มันมันคือมันคือมันคือ
force
press อะไรอ่ะ
press
press อะไร press ตึ๊ด
press
อ่ะพิมพ์มาค่ะพิมพ์มาค่ะ
press เฉย
ใครตอบได้คะ
press เฉย
press อะไรคะกดดันค่ะ อย่าให้ทั้งบ้านเขาตอบได้ก่อนเรานะ อ่ะ press อะไรคะดีมากจ้ะน้องอ้อม สุดยอดมากถามจริง ๆ อันนี้คือคำศัพท์คำนี้เรียนที่ไหนคะ เรียนที่ไหนคะ pressure เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือเซตของเรื่องของการกดหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีความแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของกดกดนะคะ อ่ะ นี่คือความกดดันค่ะนะคะ ความกดดันนะ แต่ก่อนเขาก็จะมีเพลงค่ะ นี่แหละคือความกดดันนานมากเลยนะคะ ถ้าใครฟัง ถ้าใครเคยฟังเพลงนี้นะคะ ต้องอายุประมาณ <laughs> ประมาณพี่นั่นแหละนะอ่านี่คือคำว่า pressure นะคะ แปลว่าความกดดันอ่ะพี่เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะสำหรับการไลฟ์เนาะแล้วเดี๋ยวพี่เอาคำศัพท์อื่นๆที่ว่าด้วยตระกูล press ให้พวกเราต่ออีกนะคะ ก็เป็นตระกูลที่แบบอาจจะเป็นตัวที่ออกข้อสอบน้อยลงมา แต่ก็ไหนๆก็เรียนรู้แล้วก็อ่ะว่ากันไปเอาต่อนะคะสิอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อ่ะขอ stop live ก่อน อ่ะ stop live stream บ๊ายบายค่ะ